ครับเราก็มาที่โปรแกรม IP Alarm นะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งตัว Smoke Detect ให้เรากดปุ่ม Disarm ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่เมนูนะครับ เลือกที่อุปกรณ์ Device นะครับ คลิกที่ปุ่ม Add นะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์นะครับ คือ Smoke นี่นะครับ เลือกที่ตัว Smoke นะครับ ครับ ชมวิดีโอสาธิตการติดตั้งนะครับ เอาถ่านใส่นะครับ เสร็จแล้วปิดฝานะครับ กดปุ่มเทสสองครั้งนะครับ เราก็จะมาเริ่มติดตั้งนะครับ กดปุ่ม Enroll จะได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดเนี่ยนะครับ แล้วก็ไฟที่ Host Base Alarm จะกลายเป็นสีแดงนะครับ กดที่ปุ่ม สองครั้งนะครับ ทีนี้ที่แอปพลิเคชันของเราก็จะขึ้น Smoke Detector ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขชื่อได้นะครับ เราสามารถที่จะระบุว่าตัว Smoke Detect นี้ติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งไหนของบ้านนะครับ เพื่อที่จะได้ รับทราบว่าหากเกิด alarm ขึ้นมานะครับ การแจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ย เราจะได้ระบุว่า ตัว Smoke Detect ณ ตำแหน่งไหนจุดใดของบ้านเป็นตัว แจ้งเตือนมานะครับ นี่ผมจะใส่คำว่าห้องใต้บันไดนะครับ แล้วก็บันทึก เซฟ เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ รวมอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับ Starter Kit แล้วก็อุปกรณ์เสริม ตอนนี้ก็ได้ถูกทำการลงทะเบียนไว้กับระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาชมวิธีการติดตั้งนะครับในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ